วันนี้นะคะเราจะมาทำซาลาเปาใส้แฮมชีสกันนะคะ ส่วนประกอบง่ายๆเลยก็คือเนี่ยมีแฮมชีสนะคะ แล้วก็มีชีสที่เราขาดไม่ได้เลย แต่อันนี้เอามาขูดเองนะ อันนี้เอามาขูดเองนะคะ แล้วก็นี่นะคะมายองเนส ส่วนตัวนี้นะคะ ใครชอบก็ใส่เราไม่ได้บังคับนะคะ ตัวออริกาโน่ นี่เราก็ใส่แฮมลงไปนะคะ ก็เทมายองเนสลงไปเลยนะคะ เราก็คลุกนิดนึง ให้ตัวแฮมกับตัวมายองเนสเข้ากันนะคะ เราก็ทำการใส่ชีสลงไปเลย อันนี้ทำให้ลูกๆกินนะ วันนี้ทำให้ลูกๆกินนะคะ อ่า ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไม่งั้นนะคะ ชีสมันจะเกาะเป็นก้อนๆเนาะ มันไม่กระจายตัวนะคะ ก็โรยออริกาโน่เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึง เราก็ใช้มือนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าตรงไหนที่มันยังเป็นก้อนอยู่ เราก็ช่วยๆเขานะคะเอาออก อ่าเราก็โรยออริกาโน่เลย แล้วก็คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยอยากจะบอกว่า หอมมากเลยพอโรยออริกาโน่เข้าไปเนี่ยกลิ่นแบบว่าพุ่งเลยอะค่ะ นี่นะคะ แล้วก็รีดนะคะ รีดแป้ง รีดตรงปลายแป้งนะคะ ให้บาง เพราะว่าเวลาที่เราปิดก้นมันนะคะ แป้งมันจะได้ไม่หนาอยู่ตรงก้นเนาะ แล้วเวลาที่เขาสุกเขาจะได้สุกทั่ว นี่นะคะ เราก็ใส่ไส้ไปแบบนี้เลยนะคะ จุกๆเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ พี่นัทจะลองจีบให้ดูหนึ่งลูกนะคะ นะคะ ในการจีบแป้งแบบนี้นะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็กดเอามือข้างหนึ่งกดไส้ไว้แบบนี้นะคะ นะแล้วเราก็ดันแป้งขึ้นมาจีบ บางๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่นัทอ่านคอมเมนต์นะ ตอนนี้พี่นัทไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ นี่มันก็เสร็จละ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นการจีบนะคะ จีบข้างจะเอาลงนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งต้องเดือดจัดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เศษสามส่วนสี่ของที่จะนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นหม้อหรือเป็นกระทะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรานึ่งซาลาเปานะคะ ห้ามเปิดฝาเด็ดขาดรอให้ครบสิบนาทีแล้วค่อยเปิดขึ้นมาดู มาดูกันเลยนะคะ
มีคนใช่ไหม แต่อย่างนี้เขาเรียกว่า
ซาลาเปาร้อนๆนะคะ
ทองทอง
โอ้ยหอมมากทุกคน ว้าว อันนี้ไส้ชีสแบบว่า โอ้ย
เห็นละอ๋อเห็นละ
ชีสเยิ้มๆเลยจ้า แป้งนุ่มๆกับชีสเยิ้มๆโอ้
นี่เป็นข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่